สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาพูดเรื่อง สาคูในชุดทดลองนะคะ ว่าฟ้าจะมาแนะนำวิธีการเก็บหรือว่าเวลาลูกค้าได้แล้ว หรือว่าใครที่สั่งชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุกๆไปนะ ได้สาคูไปแล้วมันก็มี3ถุงเนอะหน้าตาก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะ อันดับแรกเลยที่ฟ้าจะบอกว่าได้ไปแล้วไม่ต้องตกใจนะคะว่า ในถุงเนี้ยมันมีเหงื่อมันมีไออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเลยนะคะ มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมันชื้นแล้วมันก็เกิด ไอน้ำอะค่ะ มันก็ไม่เป็นอะไรเนาะแต่ทีนี้ลูกค้าชอบทักมาถามฟ้าว่าคุณฟ้าคะวิธีเก็บสาคูเนี่ยเก็บยังไงเนาะฟ้าก็บอกเดี๋ยวฟ้าจะแนะนำว่าให้เก็บยังไง เก็บในที่ร่มห้ามโดนแดดนะคะ มัดปากถุงอย่างนี้ห้ามเปิดปากถุงเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยมันจะเกิดเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูว่าเป็นสีน้ำตาลแบบไหน นี่ค่ะ อันนี้นะเนี่ยคืออันนี้ที่เปิดทิ้งไว้ค้างไว้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า ถุงมันเป็นถุงแบบนี้กอบแก๊บเนาะเหมือนไปถึงลูกค้าแล้วมันอาจจะมีลมเข้าหรือว่าอาจจะเป็น ถุงมันขาดเนี่ยลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนถุงเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเก็บให้มันแบบว่าห้ามโดนอากาศอะค่ะ ถ้าโดนอากาศจะเป็นสีอย่างเงี้ยเนาะยังไม่เสียนะ ถ้ามันโดนอากาศอะ ค่ะกลิ่นมันก็จะต่างกัน แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูจะพูดเรื่องกลิ่นอีกด้วยหนึ่งเรื่องนะคะอ่ะงั้นเอานี้ก่อน อ่ะ เอานี้ก่อนเนอะ <laughs> วันนี้มาถ่ายตรงแม่น้ำด้วย บรรยากาศบ้านฟ้าเองสวยไหม <laughs> ก่อนถึงบ้านฟ้านะคะ แวะเที่ยวได้ตรงนี้แวะเล่นน้ำได้ด้วยเนาะแต่ตอนนี้น้ำขึ้น <laughs> อ่ะมาพูดถึงเรื่องกลิ่นสาคู กลิ่นของเขามันจะเป็นเฉพาะตัวเหมือนกลิ่นเหมือนของเขาเรียกว่าเหล้าหมักอะ <laughs> พูดถึงใช่มันเป็นกลิ่นเหมือนฟ้าก็เปรียบไม่ถูกนะว่ามันเป็นกลิ่นยังไง แต่เนี่ยมันเป็นกลิ่นของเขามันกลิ่นเปรี้ยวๆฉุนๆหน่อยเขาไม่ได้เสียนะคะ มันเป็นกลิ่นอย่างนี้นะ ลูกค้าชอบแบบคุณฟ้าสาคูมันเสียหรือเปล่าคะมันเป็นกลิ่นแบบนี้มันบูดหรือเปล่ามันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ที่มันเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะอ๋อกลิ่นเนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้เสียหรือว่า สีแบบนี้มันไม่ได้เสียหรือว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็น อันนี้กลิ่นก็อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ เนี่ยอีกกลิ่นหนึ่งแต่ถ้าเป็นสีเนี้ยก็จะอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ มันก็ยังไม่ได้เสียเนาะแต่ถ้าเราทิ้งไว้หรือว่าโดนแดดมากๆมันก็จะเสียนะคะ ฟ้าก็ยังไม่เคยเจอที่มันเสียไปเลยอะเพราะว่าฟ้าใช้จนหมดอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูเดี๋ยวจะลงนะ นี่ อันนี้ก็จะอีกกลิ่นหนึ่งแล้วอะถ้ามันเปิดไว้นานนะเนาะแต่ว่าก็ยังไม่เสียนะ ฟ้าบอกวิธีเก็บไปแล้วเนาะเนี่ยค่ะ กลิ่นสาคูแบบอันนี้ที่เปิดทิ้งไว้กับอันนี้ที่แบบว่าอยู่ในถุงนะเนี่ยค่ะ อะค่ะฟ้าลืมบอกว่ามันเป็นสีนี้หรือว่าแบบว่าเปิดมาแล้วมันสัมผัสอากาศนะคะ มันไม่ได้เสียนะคะ มันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะเนี่ยค่ะ ใช้ได้อยู่มันไม่ได้เสียนะมาถุงถ้าถุงไหนมันเป็นสีนี้หรือว่าแบบว่ามันสัมผัสอากาศได้มากสุดอะไรเงี้ยก็ เอาอันนี้ไปใช้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเอาอันนี้ไปใช้ที่หลังถ้าถุงมันมี3ถุงอะค่ะ <laughs> ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครที่กำลังศึกษาวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูด้วงมะพร้าวนะคะ ฟ้าก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube ฉันมีเขาของฟ้าด้วยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุ๊กดุ๊กฟ้าก็ทักไปที่แฟนเพจ Facebook ฉันมีเขาได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เล็กน้อยนะคะ <laughs> นิดๆหน่อยๆเรื่องสาคูค่ะ แค่นี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ